โอ้โห มีตังค์มากวน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอุบลสิพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำสาวอุบลค่ะ แซ่บคักขนาดเด้นี่ ต้มน้ำปลาแดกซื่อๆ พี่น้อง ใส่ผักบุ้งลวก เพราะว่าบ่มีอันนั้น ใส่ผักกินอันบ่มีผักอันอื่น มีแต่ผักบุ้งก็ใส่ผักบุ้งนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง มาแซ่บๆ นำสาวอุบลค่ะ แซ่บพี่น้อง ซดน้ำไหม อาจจะเป็นของเข้ากันดีๆ ก็ต้องเป็นผักพาย ผักกันจองอะพี่น้อง กันจองลวกอะ ผักพายลวกอะ เข้ากันคักกับเม็ดบักกะเสก เม็ดกระถินโหย แซ่บแฮงพี่น้อง เบิ่งบ่ใส่ซ้อน บ่ใส่ซ้อนดอกพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลย บ่ถนัด มีตังกินอะไรเจ๊ยดๆ ล่ะ ฮะ มีตัง ลูกเฝ้าทั้งข้างพี่น้อง มีตังเฝ้าทั้งข้าง ซดน้ำ ใส่บ่เผ็ดแฮงมื้อนี้ คันใส่เผ็ดแฮงย้านกินบ่ได้พี่น้อง ก็เลยเอาแบบบ่เผ็ดปานใด คันมีแคบหมูกรอบๆ มากินกับก็สิแซ่บ กินกับแคบหมูกรอบๆ ก็แซ่บคือกัน มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำสาวอุบล เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง แซ่บคือกัน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาแดกก็คือพี่น้อง ปรุงใส่น้ำตาล น้ำตาล น้ำปลา ชูรสโหย ต้มน้ำปลาแดกแล้ว คักเติบพี่น้อง คักเติบ แซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ เวลามันแซ่บนี่คนเฮาสิมัก อื้อหือ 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 นี่แหละ เวลาแซ่บสิจั่งซี้พี่น้อง มันแซ่บก็บ่พันว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ชื่นใจ สิกินนมเย็นจักบาดอยู่ แก้วบักใหญ่เด้นมเย็นก็ได้ บ่อ้วนอยู่ไป ชงเองพี่น้อง ก็เลยได้แก้วใหญ่ ซื้อมาชงเอง อยากกินหลายปานใดก็ซื้อ อยากกินหลายปานใดก็ชงเอา <laughs> แม่นบ่ อยากได้แก้วใหญ่ปานใดก็ชงเอา จนกินอิ่ม ไปซื้อมันหน่อยๆ กินบ่สะใจ แซ่บให้ คักเติบอยู่ คักคักพี่น้องคัก จัดว่าเด็ด อีกหนึ่งเมนูที่เด็ด เอาใจสายเส้น สำหรับคนมักกินเส้นนะพี่น้องอะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสาวอุบลสิไปกินต่ออยู่ แต่ว่าบ่อยากให้คลิปมันยาวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโดนเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ให้สาวอุบลแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวอุบลคนมักม่วนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า